เรื่องราวเล่าขานต่อกันมาช้านานนับร้อยปี เป็นความเชื่อในเรื่องของลูกเทวดาที่สถิตในต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เนื้อไม้ใช้แปรรูปในงานก่อสร้างที่ใช้รับน้ำหนักเช่น บ้านเรือน สะพาน หมอนรถไฟ และสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการความทนทาน ซึ่งเนื้อไม้ให้ความคงทนได้กว่า 10 ปี โดยต้นตะเคียนมีถิ่นกำเนิดในเอเชียเขตร้อน ในป่าดิบแล้ง และป่าเต็งรังทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกของประเทศ เหตุใดต้นตะเคียนซึ่งเป็นต้นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่ง ถึงถูกจัดอยู่ในทำเนียบสิ่งลี้ลับที่ประชาชนคนไทยให้ความสนใจในปาฏิหาริย์เล่าขานจนเป็นตำนานแห่งโชคลาภ โดยไม่มีต้นไม้ยืนต้นประเภทใด มีการกล่าวขานว่ามีวิญญาณชั้นสูงสถิตอยู่ โดยทั้งหมดจะเป็นสตรีโบราณ มีความสวยงามทั้งรูปร่างหน้าตา และมีความนิยมชมชอบสิ่งสวยๆงามๆและมักจะให้โชคลาภแก่ผู้โชคดี นอกจากการกราบไหว้สักการะหาโชคลาภหรือเซ่นไหว้ด้วยชุดไทยสีหลากหลาย เครื่องประดับเครื่องสำอางต่างๆแล้ว ผู้คนยังพากันนำเศษไม้ของต้นตะเคียนมาทำวัตถุมงคล เป็นรูปเรือไม้ขนาดเล็ก ตกแต่งสวยงาม นำมาบูชาในบริษัทห้างร้านบ้านเรือน ซึ่งมีความเชื่อว่าจะนำความร่ำรวยมาสู่ผู้ที่บูชา การค้นพบแม่ตะเคียนทั่วประเทศ ส่วนใหญ่จะมาในนิมิตหรือความฝันของผู้ที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับที่แม่ตะเคียนจมอยู่ และเป็นเรื่องแปลกแต่จริงที่ว่าเมื่อติดตามไปยังจุดที่มาเข้าฝัน ส่วนใหญ่ก็จะพบต้นตะเคียนจมน้ำอยู่จริงตามความฝัน ด้วยความศักดิ์สิทธิ์มีปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่เข้าใจกันว่าดลบันดาลโดยเจ้าแม่ตะเคียน ทำให้ชาวบ้านที่เชื่อเรื่องนี้ แห่แหนกันไปกราบไหว้บูชา และร่วมทำบุญกับวัดหรือสำนักสงฆ์ที่มีเจ้าแม่ตะเคียนสถิตอยู่ ส่วนผู้ใดจะโชคดีหรือได้โชคลาภมากน้อยก็เป็นไปตามดวง
เมื่อคืนหนูฝันเห็นไม้ตะเคียนก็คือได้โอบแม่ ก็เลยมาว่าจะมาเชิญแม่ขึ้นนะคะ พอมาก็เลยมีโชคกับแม่ด้วย
โชคนี้คืออะไรคะ
เสี่ยงโชคครับพี่
เสี่ยงโชคใช่ไหมคะ
ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเสี่ยงหวยครับพี่
อ๋อ
ข่าวการปรากฏตัวล่าสุดของเจ้าแม่ตะเคียน แว่วมาจากสำนักสงฆ์ทองคำค่ายนิมิตร อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ทางทีมงานของเราก็ได้เดินทางลงพื้นที่เกาะติดบรรยากาศแสวงโชคของชาวบ้าน ที่เดินทางมาจากในจังหวัดฉะเชิงเทราและจากจังหวัดต่างๆใกล้เคียง จากการที่แม่ตะเคียนได้เข้าฝันพระสงฆ์และชาวบ้านว่าให้ไปช่วยนำขึ้นจากลำน้ำข้างศาลาวัด หลังจากสำรวจตามความฝันก็ได้พบกับต้นตะเคียนขนาดใหญ่3ต้น จมน้ำอยู่ โดยสามารถนำขึ้นมาได้2ต้น ยังคงเหลืออีก1ต้นติดอยู่ในลำน้ำ ขณะที่ข่าวปาฏิหาริย์ต่างๆ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่เปล่า อยู่ตรงไหนจอดตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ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 ตรงเด็กวิ่งมาน่ะรถมันจอดไปทางโน้น
หันหน้าไปทางโน้นเหรอ
อ้าว
หันหน้าขึ้นโน้นแล้ว ก็ถอยโยกอยู่3โยก3ทีอ่ะ
แล้วไม่มีคน
ก็เราก็ร้องไงไม่มีคน
ในรถ
เขาเบรกเกียร์มืออะไรไว้ด้วย แต่รถมันไหลมาได้
แต่คนอยู่ข้างหน้ารถมีไหม
ไม่มีใครสักคน
ก็นั่นน่ะสิ
ก็นั่นน่ะสิ
ก็ลุงแดงก็ไปบอกผมแกก็อยู่ในเหตุการณ์นะ
เขากลับไปเขามาเล่าให้ฟังใหญ่เลย
แกก็อยู่ในเหตุการณ์ผมแกเขาก็
แกมาพอดีเลยตอนนั้น
ก็
เล่าให้ผมฟัง
เด็กร้องปี๊ดเขาหันไปเห็นรถอยู่นี้แล้วเราก็บ่นว่าทำไมถึงถอยรถถึงไม่ดูเด็กอย่างนี้เรากลัวรถไปเหยียบเด็กกันเนาะเราก็บ่น
อืม
คิดว่ามีคนเหรอ
ไม่มีคนรถอ่ะ
ไปเองค่ะ
เป็นเอง
ถอยขึ้นเองถอยขึ้นเนินอีกเนี่ยเขาว่าถอยขึ้นเนินด้วยตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ถอยขึ้นเนินตรงนั้นน่ะ
อืม
เห็นลุงแดงว่าพอถอยขึ้น
รถอะไรรถกุมารนำโชคมั้งเขาเขียนไว้อ่ะ
แล้วก็
รถคันนั้นอ่ะ
ไปกลับไปจอดที่เก่าอีก
เขาเขียน
รถคัน
กลับไป
รถกุมาร
นั้นน่ะเหรอ
จากที่เก่าด้วย
นำโชค
ใช่ป่ะ
มันจะขับไป
ว่ากลับไปจอดที่เก่าอีก
ก็ถอยอยู่ที่เก่าแล้วไม่ได้หักไปไหนแล้วอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ถอยขึ้นมาแล้วก็ไหลกลับไปจอดที่เก่าอีก
ก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย 3 หนเมื่อวานเนี่ยเห็นจ่านั่งอยู่
โอ้โห
เราก็กลัวตกใจไงกลัวรถเหยียบเด็ก
ร้านก็นั่งตั้งอยู่เนี่ยแหละร้านป้าก็
ร้านเขาก็ตั้งเนี่ยหน้าเขาก็หันไปโน่นอ่ะ
เหรอ
เขาบอกเป็นไปต่างๆนานาเนาะอย่างบอกเอ้าเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์เขาบอก
ลุงผม
ของมหัศจรรย์นะ
เจ้าของนั่นเนี่ยลุงแดงแกไป
อย่างไรก็ตาม หลักการปฏิบัติตนของชาวพุทธต่อเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆนั้น ควรรู้ว่าปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาตินั้นมีจริง เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ทางใจ แต่เพราะความรู้เรายังจำกัดจึงสัมผัสได้ยาก เช่น ถ้าเราไปบอกผู้คนเมื่อ 100 ปีก่อนว่า เราอยู่กรุงเทพมหานคร และสามารถคุยกับคนที่อยู่อเมริกาได้คงไม่มีใครเชื่อ เพราะในยุคนั้นยังไม่รู้จักโทรศัพท์มือถือ ควรเข้าใจว่าปาฏิหาริย์จะมีประโยชน์ต่อเมื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูนศรัทธา เพื่อเป็นกำลังใจในการศึกษาธรรมะ ทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ปาฏิหาริย์แบบนี้มีประโยชน์ และที่สำคัญ อย่าลุ่มหลงในปาฏิหาริย์แบบหวังผลดลบันดาล โดยไม่ได้ทำความดี ไม่ได้สร้างบุญ หลงปาฏิหาริย์แบบนี้ยิ่งหลงชีวิตใจยิ่งแย่ ก่อนออกเดินทางเที่ยววัดทำบุญกันในสุดสัปดาห์นี้ ควรตรวจเช็คดวงชะตาตามราศีกันก่อนว่า การพยากรณ์ชะตาชีวิตการเดินทางของแต่ละท่านจะเป็นอย่างไร เพื่อพร้อมรับโชคลาภที่เกิดขึ้นจากการสร้างบุญบารมี
โชคลาภคงเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับท่านผู้ชม แต่คงเกิดไม่ง่ายนะ เนื่องจากว่า ท่านที่จะมีโชคลาภมากที่สุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต่อเดือนมีนาคมนี้ก็คือผู้ที่เกิดราศีกุม นะครับ ราศีสิงห์จะมีโชคลาภได้มาก ท่านผู้ที่เกิดราศีพิจิกและราศีพฤษภก็เช่นเดียวกัน และท้ายสุดก็คือผู้ที่เกิดราศีเมถุน กับราศีธนูนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีโชคลาภและจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นก็คือผู้ที่เกิดราศีเมษและราศีตุลเนื่องจากดาวบาปเคราะห์นะครับยังเล็งลัคนาและกลุ่มลัคนาอยู่ ส่วนท่านที่เที่ยววัดทำบุญนะครับ ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณและมีสติในการเดินทางในการพินิจพิจารณา ขอให้ทุกท่าน ผู้ชมโชคดีครับ
สนใจตรวจดวงชะตา โชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ อนาคต และอื่นๆ เพิ่มเติมกันได้ที่อาจารย์เทพโหรากร 8 ริ้ว ได้ทุกวัน กด ดอกจัน 494 122 กด ดอกจัน 494 122 ทุกเครือข่าย 24 ชั่วโมง ค่าบริการนาทีละ 9 บาท หรือบริการดูดวงสดทางโทรศัพท์ คุยปรึกษาปัญหาชีวิตกับอาจารย์เทพโหรากร 8 ริ้ว โทรศัพท์ 080 835 9278 080 835 9278 และ 098 232 5996 และ 098 232 5996 เที่ยววัดทำบุญ รายงานโดยสุภัทราลือชา